สวัสดีครับ ลุงฐาชายวัยเกษียณนะครับ วันนี้พามาไหว้ มากราบพระที่ วัดหน้าต่างในครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับวัดหน้าต่างนอกครับ วัดหน้าต่างในนี่ สันนิษฐานว่าสร้าง ตอนกลาง สมัย อยุธยา อันนี้เป็น สถูปเจดีย์แบบ ต่างๆที่เป็นหลักฐานนะครับว่า สันนิษฐานว่าสร้าง สมัยไหนสมัยไหนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ท่าน คนที่ เชี่ยวชาญก็อาจจะดูรู้นะครับแต่ลุงฐานี่ดู ดูไม่รู้ ดูไม่รู้ลุงฐาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ด้านนี้นะครับก็ ก็เชิญชวนนะครับทำบุญทำทาน ตามหลักการของศาสนาที่ตัวเอง นับถือ แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวไปด้วยในตัว นะครับได้ความรู้ได้รู้ประวัติศาสตร์ด้วยครับ อันนี้เป็น ศาลาแรกที่อยู่ริม ใกล้ที่จอดรถเลยครับ แล้วก็มากราบ รูป จำลองของ หลวงพ่อ หลวงพ่อนินหลวงพ่อจงแล้วก็หลวงพ่อปาน หลวงพ่อนินนี่ ทราบว่าเป็น น้องชายของ หลวงพ่อจง นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดหน้าต่างใน ส่วนหลวงพ่อจงได้เป็น เจ้าวาดวัดหน้าต่างนอก ครับเป็น พี่น้อง เอ่อ พ่อแม่เดียวกัน นะครับซึ่งมรณภาพไปแล้วทั้งทั้งสอง องค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ ต่างๆนะครับ
เชิญกับอัฐิหลวงพ่อจงนะคะ
ครับ
ในโลงแก้วเป็นหุ่นขี้ผึ้งในหุ่นขี้ผึ้งมีอัฐิของหลวงพ่ออยู่
ครับ
โลงเป็นโลงที่ใส่หลวงพ่อตอนมรณะ
อ๋อ
ขอพรแล้วรอดได้สามครั้ง โกศแก้วคือหลวงพ่อจงโกศทองหลวงพ่อนิน
อืม ครับ
ในบุษบกคืออัฐิพระพุทธเจ้า
อ๋อครับ
เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอพรแล้วรอดได้นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ลอดทางเท้ามันมาด้านหน้าค่ะ
นี่คือ บุษบก เก็บอัฐิ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครับอันนี้เป็น หุ่นขี้ผึ้งของ รูปเหมือนของหลวงพ่อจง นะครับที่อยู่ในโลง ส่วนใน โกศแก้วเนี่ยคืออัฐิของหลวงพ่อจง ที่เป็น สีทองนี่เป็น อัฐิของ หลวงพ่อนินซึ่งเป็น น้องชายของหลวงพ่อจง เดี๋ยวกราบแล้วก็ ขอพรขอโชคขอลาภ แล้วก็ลอด ใต้ หุ่นขี้ผึ้ง หลวงพ่อจงลอดได้สามรอบเมื่อกี้คุณยายบอกไว้นะครับ เดี๋ยว ลุงท้า ทำก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น หีบเหล็กที่ใช้ เก็บอัฐิของหลวงพ่อจง
ใช่ค่ะ
นะครับ
อันนี้ตายศูนย์แปดเผาศูนย์เก้าค่ะ
อันนี้เป็นเก็บหีบ
อันนี้เผาค่ะ
หีบเผาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตั้งเมรุลอยแล้วเอาหีบไปเผาเอาหลวงพ่อใส่
หลวงพ่อใส่ใส่ในเนี่ย
ใส่หีบเนี้ยเอาไว้ปีหนึ่งน่ะ ปีหนึ่งมันก็จะเหี่ยว
อ๋อ
ใช่
แล้วใส่ลงไปได้ยังไงครับคนเยอะ
ก็ใส่ไปเพราะหลวงพ่อตัวเล็ก แล้วพอไว้ปีหนึ่งอ่ะ พี่คิดว่า
อืม
ร่างคนมันจะเป็นยังไง
ปีนึงก็เหี่ยวลงเลยนะแต่ว่า
ใช่
ดูแล้วหีบเล็กมากไง
เขาก็ ขดลงไปอะค่ะสมัยก่อนจะเป็นแบบนั้นมากกว่า
<laughs> อืม ครับ
ไม่เหมือนสมัยนี้ยาว
ครับอ๋ออันนี้เป็นที่
ๆที่เผาหลวงพ่อค่ะ
ใส่ ร่างหลวงพ่อแล้วก็ แล้วก็
แล้วก็ชาวภารกิจเผา
ฌาปนกิจ ครับ
ตายศูนย์แปดเอาไว้ปีหนึ่งเผาศูนย์เก้าค่ะ
อืม ครับ
โรงโน้นก็เป็นโรงที่ใส่ท่านตอนมรณะที่ใส่อยู่ที่พึ่งไว้นั่นแหละ
อ๋อครับ
ศาลาที่สวยอ่ะ
อืม
อ้าวไป มันเก่าแก่หมดแล้วค่ะ
ครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็มาแต่วัดหน้าต่างนอกกันเนาะไม่
การหน้าต่างนอกเขาหลวงพ่อไปดังมันหน้าต่างนอกแต่ไม่มีอัฐิเพราะท่านไม่ได้เผาที่นั่น
อืม อ๋อครับ
ท่านเผาหลังโรงเรียนจงนินอุปถัมภ์
อืมเผาเผาที่เขตวัดหน้าต่างในนี้
ใช่ค่ะ นี่หอสวดมนต์
อืมครับ หอสวดมนต์ที่ที่บอกว่า พระสงฆ์ของ พระของที่ทั้งสองวัดที่มาสวดมนต์ร่วมกันในวันวันวันพระอะไรเงี้ยคือหอนี้ป่ะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
หอใหญ่ของหลวงพ่อสร้าง
อืม ครับ
และนี่กุฏิพระ
นี่ก็เป็นกุฏิสงฆ์อ๋อข้างหลังนี่เป็น
ใช่
แม่น้ำ
นู่นศาลาที่ทำบุญรวมกันทั้งสองวัด
ครับ
ตรงไหนคะเชิญดูเชิญชม
อืมผมไม่เคยเห็นข้างหลังนี้
ข้างหลังเป็นแม่น้ำเพราะว่าหลวงพ่อพายเรือบิณฑบาตแม่ทางแม่น้ำ
แม่น้ำ แม่น้ำอะไรครับอันนี้
แม่น้ำน้อยค่ะ
โอ้
มาจากบางไทรไปเสนาไปวัดหลวงพ่อปาน
ครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวผม
เชิญดู
ครับเดี๋ยวผมค่อย
ค่อยลงไปก็ได้
ค่อยลงไปครับ
อันนี้หอหลวงพ่อแต่ไม่ได้เปิด
<laughs> อืม
ปิดอยู่ค่ะ
ครับอันนี้หอของหลวงพ่อนิน
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้ศาลาที่ทำบุญรวม ทั้งวัดนอกและวัดในที่หลวงพ่อสร้าง
ครับ ครับ วัดนี้สร้างตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
ฉันจำไม่ได้เพราะฉันยังเด็ก
<laughs> อ๋อ เออ
และโรงเรียนจงนินอุปถัมภ์หลวงพ่อก็เผานู่นแหละชายน้ำแต่ก่อนนี้ไม่มีศาลา
อืมแถวแถวชายน้ำ ครับ นี่เป็นศาลา
นี่ค่ะ ศาลาที่หลวงพ่อสร้าง
อืมครับ
และก็ทำบุญทุกวันพระรวมกันสองวัดนะคะ
ก็ทำที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อืม
แล้วโน้นโรงเรียนของหลวงพ่อสร้าง ตรงนี้หลวงพ่อถัม
อืมตอนนี้ ถึงถึงชั้นไหนไม่รู้ฮะเนี่ย ชั้นประถมหก
ปหกค่ะ
โอ้โห
แล้วท่าน้ำ
อ๋อข้างหลัง มาอย่างนี้
มีอนุบาล ถึงปหกค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นท่าน้ำ
ครับ
หลวงพ่อจง พายเรือบิณฑบาตลงศาลาโน้นอันโน้นมีควาย
ครับ
แล้วก็มี มีควายที่เขาถ่ายชีวิตมาเลียให้เจ้าวาดองค์เมื่อกี้ที่บอก
อันนี้เป็นด้านหลังวัด หน้าต่างในครับ โอ้ข้างหลังวัดนี่แบบ ดูโปร่ง ร่มรื่นเย็นดีมากเลย และมีต้นไม้ เหมือนจะเป็นต้น ตะเคียน แล้วเนี่ย ตะเคียนเยอะเลย อยู่ติดแม่น้ำน้อยครับ อันนี้คือแม่น้ำน้อย ว่าหลวงตอน หลวงพ่อจงยังตอนท่านยังไม่มรณภาพท่านก็มา ลงเรือบิณฑบาต ลงเรือเพื่อออกบิณฑบาตที่นี่ครับบิณฑบาตตามลำน้ำน้อย แม่น้ำดีมากเลย ตรงนี้เป็น แอ่งคุ้งลมเข้ามาพอดี เย็นสบาย มีศาลาลง ท่าน้ำสาม สามศาลาครับ เดี๋ยวเรามาดูศาลานี้ก่อนศาลากลางๆนี่แหละ อันนี้ลงมาใน ในแพของศาลาท่าน้ำแล้วครับ แม่น้ำน้อย ตรงนี้เป็นเวิ้งกว้างด้วยครับตรงนี้ โอ้ย เย็น ดู ร่มรื่น ร่มรื่นมาก ถ้า ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ ชอบศึกษาประวัติศาสตร์แนวนี้ก็ เชิญนะครับวัดหน้าต่างใน อยู่ตรงข้ามกับวัดหน้าต่างนอกครับ วัดหน้าต่างในเนี่ยสร้างก่อนวัดหน้าต่างนอกครับ แล้วก็ เป็นวัด วัดพี่วัดน้องแหละครับ เป็นวัดพี่วัดน้องเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน อยู่ในเขตชุมชนเดียวกัน แต่ว่า ลักษณะการ เผยแผ่พระศาสนาเนี่ยก็ ก็อาจจะเน้น เน้นคนละ คนละแบบ นะครับ ก็คือวัดหน้าต่างใน ก็คือเน้น พัฒนา อายตนะ ภายในครับ ส่วนวัดหน้าต่างนอกก็จะเน้น อายตนะ ภายนอก ก็มุ่งศึกษากัน คนละด้าน ในตัวเดียวกันแต่คนละมุมเท่านั้นเองนะครับก็ใคร ชอบก็มา ลองศึกษาดูนะครับ มาค้นคว้าศึกษาดู ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ